สวัสดีครับโดย present เรื่องกรณีศึกษาวิเคราะห์ออกแบบด่านจากเกม DRAGON BALL THE BREAKERS นะครับเกมเนี่ยมีอยู่ 5 โซนนะครับในหนึ่ง map ซึ่งในแต่ละโซนเนี่ยก็จะมีกุญแจนะครับผมแล้วก็มีจุดไขกุญแจนะครับผมแล้วเราต้องหาทั้งสองอย่างเนี้ยแล้วไปเอากุญแจไปไขในช่องไขกุญแจนะครับ5ทั้ง5แบบนะครับผมเพื่อให้ภารกิจปลดล็อกนะครับผมซึ่งภารกิจเนี่ยก็คือการสร้างภารกิจสร้าง time machine นะครับซึ่งเราต้องสร้าง time machine เพื่อจบเกมนะครับผมและชนะนะครับผมแล้วก็เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ย คนผู้ล่านะครับสามารถที่จะเลือกทำลาย map ได้นะครับผมแบบเมื่อทำลาย map เนี่ย map นั้นก็จะปิดไปเลยครับผมและใครที่อยู่ใน map นั้นเนี่ยก่อนที่ map จะปิดเนี่ยก็จะตายเลยนะครับผม โดยนะครับเกมเนี่ยจะแบ่งเป็น2กลุ่มนะครับก็คือกลุ่มผู้เอาชีวิตรอดนะครับผมแล้วก็กลุ่มผู้ล่านะครับ โดยกลุ่มผู้เอาชีวิตรอดเนี่ยจะมี7คนกลุ่มผู้ล่ามีแค่คนเดียวนะครับผมแต่เป็นคนเดียวที่แบบโกงมากๆนะครับแบบทรงพลัง แล้วก็นะครับฝั่งไรเดอร์เนี่ยจะมีแค่คนเดียวนะครับแต่ว่าเขาเนี่ยเก่งครับผมแต่ว่าเขาไม่ได้เก่งตั้งแต่ทีแรกครับเขาเก่งแบบว่าเขาค่อยๆเก่งนะครับผมมี4 stage นะครับผม stage แรกเนี่ยเขาก็จะเดินช้าๆนะครับผมเคลื่อนไหวช้านะครับผู้เล่นก็จะเดินหนีได้ง่ายนะครับพอเข้า stage 3มาแล้วเนี่ยก็จะมี skill นู่นนั่นนี่นะครับบินได้นะ skill 4พอขั้น4เนี่ยก็จะสามารถบึ้มทำลายพื้นที่ต่างๆได้แล้วนะครับทำให้ไล่ต้อนผู้เล่นได้นะครับผม แล้วภารกิจหลักเนี่ยของแต่ละเทิร์นนะครับผม objective ของเราเนี่ยก็คือ ไปเก็บกุญแจนะครับในโซนต่างๆครับแล้วก็หาเครื่องติดตั้งจากก็ติดตั้งนะครับผมเสร็จแล้วพอติดตั้งเสร็จเนี่ยก็จะได้รับอนุญาตให้สร้างเครื่อง time machine นะครับผมแล้วพอสร้างเครื่อง time machine เนี่ยก็ไปชาร์จ time machine ครับเพื่อหลบหนีออกจากที่นี่นะครับผมภารกิจย่อยนะครับก็จะมีพวกช่วยเหลือชาวบ้านนะครับผมแวะช่วยเหลือชาวบ้านก็จะได้โบนัสพิเศษนะครับโบนัสเพิ่มพลังนะครับผมแล้วก็เก็บกล่อง item นะครับผมเอามาใช้สู้กับผู้ล่านะครับผมแล้วก็หยุดไรเดอร์ชั่วคราวนะครับผมก็คือเมื่อเราไปช่วยเหลือคนหรือว่าเก็บ item มันก็จะชาร์จพลังต่างๆนะครับทำให้เราได้พลังชั่วคราวที่สามารถต่อยตีกับไรเดอร์ได้นะครับผม แล้วก็ผลเชิงวัดนะครับระบบจะสุ่มเหตุการณ์ Dynamic Event ระบบจะสุ่มเหตุการณ์เช่นไรเดอร์จะระเบิดโซน D หรือ Power Key จะถูกขวางนะครับผมถ้าในกรณีเล่นกับผู้เล่นนะครับก็ไรเดอร์จะเป็นคนเลือกนะครับแต่ว่าถ้าในกรณีที่ไรเดอร์เป็นบอทครับมันก็จะสุ่มทำลายนะครับพื้นที่ item นะครับผมและ checkpoint นะครับผมก็จะมี item อำนวยความสะดวกต่างๆนะครับเช่นเรดาร์นะครับผมเรดาร์ขาดราก้อนบอลนะครับผมที่สามารถขอพรได้นะครับให้เรามีพลังเก่งนะครับผมแล้วก็นะครับพวกอุปกรณ์เกี่ยวนู่นเกี่ยวนั่นเกี่ยวนี่ช่วยอำนวยความสะดวกให้เราหนีง่ายขึ้นนะครับผม แล้วก็นะครับการที่มีอุปกรณ์เนี่ยทำให้เราสามารถแบบต้องตัดสินใจนะครับว่าจะเสี่ยงดีไหมหรือว่าหนีเลยเราจะเสี่ยงไปเก็บอุปกรณ์ไหมนะครับผม แล้วก็นะครับผมภูมิประเทศเนี่ยนะครับผมจะออกให้ระบบแบบให้แบบ เป็นสื่อที่แบบโดน น่ากลัวนะครับผมเป็นแบบ ที่หลบซ่อนนะครับผมทำให้คิดว่าฆาตกรจะสามารถมาไล่ฆ่าเราเมื่อไหร่ก็ได้นะครับผมแต่ก็มีจุดซ่อนให้นะครับผม แล้วก็เวลาศัตรูเนี่ยมาทำลายพื้นที่ครับมันก็จะมีบอกนะว่าจุดนี้นะเคยโดนพ่นพลังใส่อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็แล้วก็เวลาที่ไรเดอร์เข้าใกล้เนี่ยก็จะมีแบบ sound effect แจ้งเตือนนะครับผมว่าเฮ้ยตรงนี้มีไรเดอร์อยู่ใกล้นะสร้างความหวาดกลัวนะครับผม แล้วก็ flow นะครับผมก็คือตอนเริ่มเนี่ยมันก็จะเริ่มแบบง่ายๆนะครับผมเฉยๆนะครับผมเก็บของอะไรเพราะว่าไรเดอร์เนี่ยยังเดินช้าอยู่นะครับยังไล่ไม่ค่อยได้ครับกลางเกมเนี่ยก็จะ ไรเดอร์จะเริ่มเก่งแล้วก็จะโดนมีโซนโดนทำลายบ้างอะไรบ้างครับอันนี้ก็จะมีเสียงเตือนน่ากลัวนะครับพื้นที่แคบลงนะครับก็ต้องหนีนะครับผมก็ต้องหนีไรเดอร์นะครับผมแล้วก็หลายๆคนที่แยกกันหลายๆเขตก็ต้องมารวมกันแล้วนะครับผม แล้วก็ pacing นะครับผมก็คือมีแบบพวกมีช่วงเร่งนะครับผมมีช่วงแบบผ่อนคลายครับไล่ฟาร์มของไล่หรือแบบเวลาเจอไรเดอร์ก็ซ่อนตัวนะครับผมหรือเวลาแบบได้พลังมาก็ไปต่อสู้หรือเวลาไรเดอร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมต้องแบบเปลี่ยนอารมณ์ตลอดเวลานะครับไม่มีช่วงอารมณ์เดิมๆนะ แล้วก็การนำผู้เล่นการนำทางผู้เล่นโดยไม่บังคับนะครับ ก็คือมีบอกตำแหน่งผู้เล่นนะครับ ว่าเอ้ยได้อันนี้มาแล้วอ่ะใช้ตรงไหนได้บ้างครับแบบเก็บกุญแจมาเนี่ยต้องไปหาที่เปิดนะ หรือว่าได้ไอเทมนี้มาต้องกดยังไงอันนี้นะครับ ก็จะได้แบบมีไกด์นะครับผม มีลูกศรไกด์นะครับผมแล้วก็การเปลี่ยนสีพื้นที่อ่ะก็คือแบบเราจะรู้ว่าฆาตกรเนี่ยจะระเบิดตรงไหนนะก็จะรู้ว่าเฮ้ยควรออกเป็นแบบนี้ว่ะไม่งั้นจะโดนฆ่าทิ้งนะครับ learning curve ครับก็คือช่วงต้นเกมเนี่ยจะง่ายถึงปานกลางครับก็คือมีพื้นฐานการหนีนะครับผมมีแบบฝึกนะครับว่าหนียังไงนะครับผมเก็บของยังไงต้องเก็บของตรงไหนนะครับผมให้ผู้เล่นในระบบไม่ตายเร็วนะครับผมช่วงกลางเนี่ยไรเดอร์ก็จะเริ่มพัฒนาแล้วไรเดอร์ก็จะเริ่ม evolution แล้วทำให้แบบต้องผู้เล่นต้องหนีอย่างเดียวแล้วแล้วก็ต้องใช้ทีมเวิร์กนะครับในการแบบ ยื้อศัตรูนะครับผมทำให้ต้องแบบร่วมมือกันสู้นะครับผม Flow นะครับสู่ข้อคิดนะครับก็คือ flow เนี่ยการเพิ่มระดับความยากสมดุลให้ผู้เล่นอยู่ในภาวะลื่นไหลนะครับผมค่อยๆยากไปง่ายนะครับผมค่อยๆง่ายไปยากนะ pacing นะครับการสลับจังหวะเข้าเร็วนะครับก็คือมีช่วงซ่อนศัตรูบ้างมีช่วงสู้ศัตรูกลับบ้างครับมีช่วงหาของบ้างครับก็ทำให้เกมเนี่ยก็สับเปลี่ยนอารมณ์ไปมานะครับเพิ่มความตึงนะครับผม Guidance เนี่ยก็คือ การนำทางนะครับผมคือมีแบบมีเสียงแจ้งเตือนว่าตรงนี้มีศัตรูนะควรหนีหรือว่ามีลูกศรนะครับบอกว่ามีไอเทมนี้แล้วควรไปใช้ที่ไหนนะครับ learning curve นะครับก็คือมีแบบการออกแบบให้ผู้เล่นเข้าใจง่ายนะครับผมค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับผมเพราะว่าแบบฆาตกรก็ค่อยๆแปลงร่างเรื่อยๆนะครับจากง่ายไปยากเนาะ Magic Circle นะครับก็คือในเกมไม่ใช่การชนะนะครับหรือแต่คือการรอดนะครับผมคือการรอดไปจากศัตรูนะครับผม แนวทางการประยุกต์เนี่ยก็สามารถไปประยุกต์ได้นะครับโดยทำให้เกมของเราเนี่ยมีความกดดันแต่ไม่สิ้นหวังนะครับผม ทำให้แบบผู้เล่นเนี่ยมีกำลังใจในการสู้นะแต่ว่าไม่ใช่แบบสู้ไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมโอเคครับ